ข้ามถนนเด้อพี่น้องเบิ่งรถเด้อเถอะรถหลายๆซื้อปุ๋ยไปหว่านข้าวค่ะซื้อปุ๋ยก่อนถนนใหญ่อันตรายเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมาไปซื้อปุ๋ยกันเด้อไปเอาเด้อเอาอีหยังแหน่เออขี่ไปพุ่นโลดอ้าวสีฟ้าสองสอบกระต่ายสอบหนึ่งมันบ่
หกบ่หรือสิบห้า
ฮะ
เอาสิบหกหรือสิบห้า
เดี๋ยวเพิ่นโทรถามกันสินะสิบหกยี่สิบอันนี้ซื้อปุ๋ยค่ะไปบ้านเขาเบิ่งไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งเขาเขานำเด้อค่ะเขาเฮางามส่ำใดนาหกไร่เนี่ยค่ะแต่ละเทื่อนี่สิใช้ปุ๋ยสามสอบต่อรอบหนึ่งปีหนึ่งหว่านสองเทื่ออีกเด้อค่ะ
อยากเงื้อบ่เงื้อเล็กบ่
ไปไปเดี๋ยวพี่น้องไปหว่านปุ๋ยค่ะได้ละรถเฮานี่บ่พังก็บ่เป็นไปบ่ได้นิดนึงแกแต่ละอย่างหนักหนักค่ะฮอดเวลาหว่านปุ๋ยแล้วเขาเฮาเฮ็ดมาเดียวได้มาบ่ยังบ่ฮอดเดือนบ่ยังบ่ฮอดเดือนค่ะไปเบิ่งเด้อพี่น้องนะเดี๋ยวจะไปย้อนมึงกันละเฮาหว่านมาเดียวได้สนับสนุนกันลืมพี่น้องเบิ่งมารอบนี้เด้อค่ะรอบนี้เด้อบัดนี้เขียวไปหมดเลยพุ่นน่ะนาเฮาก็พูนพุ่นเห็นบ่ค่ะต่อเฟืองซากๆอยู่พุ่นเพราะว่าเฮาบ่ได้ไถนะค่ะบ่ได้ไถคือเพิ่นนาปังจะบ่ไถเสียนหยังก็หว่านเลยเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆอ๋อนาไอ้เพชรพุ่นน่ะงามแล้วเพิ่นไถเนาะพุ่นน่ะนาเฮาพุ่นค่ะตรงกลางพุ่นพุ่นน่ะเห็นบ่โอ้น้ำงามแล้วนาเพิ่นมันหลุบอยู่น้ำดีเดะล่ะลอกใหม่ค่ะผสมกันบ่เนี่ยบำอันนั้นสอบหนึ่งอันนี้เครื่องหนึ่งสิบ่กระต่ายนี่เด้อค่ะพี่น้องถามปุ๋ยสูตรสิบหกยี่สิบ
เอามีดไหมพ่อ
ศูนย์ศูนย์บวกศูนย์บวกห้าสี่จุดอีหยังบุเนี่ยค่ะหลายอยู่พุ่นสูตรสิบหกเนาะเพิ่นเอิ้นง่ายๆผสมปุ๋ยกันนะค่ะแล้วเรากลับไปพ่นเดี๋ยวสิพาไปทายเบิ่งยี่สิบมื้อเนาะบ่ำเนาะเข้ายี่สิบมื้อพี่น้องพาไปเบิ่งเขาบ่ได้เฮ็ดอันหยังเขาพระปูละว่านดิบเด้ยี่สิบมื้อยาวส่ำใดคนเข้ากันเด้อค่ะงานปุ๋ยนี่คนขายปุ๋ยจังว่าเพิ่นรวยนั่นแหละเนาะอืมคนขายข้าวบ่รวยเด้คนขายปุ๋ยรวยนี่ดูพุ่นน่ะสอบหนึ่งเป็นพัน ใส่นี่นี่ เต็มนี่ถ้าแบกขึ้นบ่บ่ำสามสิบโลป่ะ
ขึ้น
โอ้เฮียเหมือนละเท้าเอ้ย เออ นี่ได้บำดินคือพ่อเอามาลงนี่ได้ปลูกผักสิบ่งามอยู่ป่ะ ฉันไปให้เมื่อจากกระสอบกันนะเอาไปใส่กระมังนั่นนะ
ตอนตอนเล็งน้ำมันน่ะนะเอาปิดไว้นะเล็งอีก เยอะนี่ ผมจำนะเล็งอีก
ไปพี่น้องเข้ายี่สิบมือเดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง เกิดดีอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ เนี่ยอันนี้จะบ่ที่หลายนะค่ะ บ้านเขาดิบ ตัวฮอดบ่บ่ำแหงบ่ ได้กินปุ๋ยแล้วก็เขียวแล้วนี่ล่ะค่ะน้าน่ะ เพิ่นกับผลิตจังว่าเพิ่นเก่งอยู่ สมเพิ่นรวยอยู่ดอกผลิตออกมา ยี่สิบมือค่ะต้นเขาก็เริ่มเป็นสีเขียว ให้นี่ห่างแน่ตรงนี้ เขาปลูกหมด นี่พี่น้องเห็นบ้างเกิดดีเด้ให้นี่ ถ้าให้บ่เป็นแต่เกิดดีเกิดดีเด้คุณน่ะ นะไม่ได้ไถเด้อค่ะหว่านเลย ให้นี่สิ อันบางแน่ช่วงนั้นนะค่ะแต่ว่าแถวนี้พอดีอยู่เนี่ยค่ะ มาได้กินปุ๋ยค่ะเบิ้งมันเขียวเอาเขียวเอา ปีนี้เฮ็ดหมดเลยเด้อค่ะบ่เฮ็ดแต่ให้โน้นนี่ ไม่ได้เฮ็ดแต่ให้โน้นนี่ คุณอ่ะเดี๋ยวสาวเสริมหายไปย่างเบิ้งนาแล้วค่ะยี่สิบวันเนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะ คุณอ่ะตั้งแต่พี่ไป อันนี้ก็ถือว่าบ่ห่างหลายดอกค่ะเนี่ย ให้นี่จะดีเวลายามน้าปังกะบ่ค่อยได้เอาน้ำดูเพราะว่าเพิ่นเป็นหนองเนาะค่ะเพิ่นเป็นแบบน้ำเลิก ให้นาเลิกแล้วบัดนี้นาผู้อื่นเพิ่นก็ซึมมาถึงเฮาสูบไว้ก็อยู่ดีนะคะ ให้นี่แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเพียงหมู่ละเพราะว่านาเพิ่นลอกลงเรื่อยๆนาลอกลงเรื่อยๆโอ้บักอือแม่ยางามเบิดตัวนี้ บอกว่าปลูกบักอือไว้ ปลูกบักอื้อไว้สิแกงเห็ดขมค่ะ จะได้ยอดได้หยังเพิ่น ยี่สิบวัน นาแถวนี้เด้อค่ะ ผู้ใดมีรถเพิ่นกะหั้นเห็นว่าจั่งซั้นเพิ่นก็บ่ได้ไถเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ไถ บางเรือนเพิ่นก็มีรถไถคือนาแม่นาเพิ่นก็ไถ เพิ่นมีรถไถเติมน้ำมันเองก็พอไถอยู่ แต่ว่านาทางบ้านสาวเสริมนี่คันบ่ไถก็เฮ็ดนาบ่ได้ ทางนี้เพิ่นเฮ็ดนาได้น่ะค่ะ ฮอดยามนั้นมาเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเฟืองเป็นปุ๋ย เพิ่นก็เผาเป็นปุ๋ย แล้วก็แม่น อิหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะ หว่านเลย ก็เกิดดีอยู่นี่ เพราะว่าพ่อปู่เลาหว่านอั่นหยังก็เพิ่นเอิ้น เลาหว่านดิบเดะ หว่านข้าวปลูกดิบค่ะ เนี่ย ที่ว่าเลาอันนี้เลาหว่านข้าวปลูกดิบ มีข้าวอยู่เดะล่ะเนาะ เขาจะเอิ้น บัดเป็นอิหยังก็ล่ะ บัดเป็นอันนั้นมาค่ะ พอสมมุติว่า อั่น ได้กินปุ๋ย เราหว่านปุ๋ยแล้วเนี่ย ตอนสอนบัดนี้ค่ะ เราหว่านปุ๋ยแล้วแตกกอเขียวปื้อปื้อ เพิ่นหว่านปุ๋ยกันแล้วไปบุน่ะเนาะ ก็สิหว่านเลี่ยๆกันนี่ล่ะ สาวเสริมว่าเด้อ พู้นน่ะ เกิดดีอยู่ อ้อ บักพริกแม่นาน่ะงามนี่ พริกสวยแล้ว พริกสวยแล้ว พู้น ซุมนี้มันจะเกิดดีเดะมันโนน มันโนน อ้อ น้ำซึมเข้า พู้นน่ะ ซุมนี้ถี่จัดเลย คือน้ำเขียวปื้อปื้ออยู่ น่ะ โอ้ อันนั้นน้ำเขียวล่ะ แปลว่าเพิ่นหว่านล่ะ มันออกใบหวี เพิ่นหว่านก่อนล่ะสองถุงนั่น น้ำท่วมบัดนี้พ่อนา โอ้ เป่งออกแล้วบัดนี้ เออ ทีแรกเลาว่าสิเฮ็ดฮอดกอไผ่ปีหน้าสวนบักพริกอะติ เกิดดีคัก พู้นน่ะ อัปเดตข้าว ข้าวบ่แม่นนาโยน อันนี้นาหว่าน หว่านนาปรัง โดยที่ว่าบ่มีการคาดการตีนะค่ะ เพิ่นแล้วนาปีแล้วเพิ่นก็ไปต่อให้ต่อเฟืองแห้งแล้วเพิ่นก็จูดเป็นเผา เผาเป็นหยังก็เขาเอิ้น เผาเป็นปุ๋ยไปแล้วก็เดะ ส่ำเพิ่นคาดนาอยู่ดีดินทางพี้มันร่วนดีเนาะค่ะ ถูกน้ำเข้าไปมันก็ร่วนดีโลด อันนี้สิหว่านปุ๋ยมื้อนี้เด้อเนี่ยพี่น้อง หว่านปุ๋ยวันนี้ เราจะหว่านปุ๋ยวันนี้นะคะ โอ้มันไม่น่าสาม นี่แหละผู้เพิ่นดูเพิ่นไล่สามหมดนี่พี่น้องพุ่นน่ะ มันไม่น่า ดู เฮ็ดสวนพร้อม นี่พอปูเราสิอัดน้ำไปหมดตาใดให้ใดตาใดมันหยังก็เขาเอิ้นเนี่ย เนี่ย ให้ใดตาใดมันเป็นอันเขาเอิ้นว่า ทอกันแล้วก็บ่อัดทางเด้มันอยู่โลดตาหนาทอกันเนาะ พูนมึงดูพุ่นน่ะ เพิ่นแล่นไว้หมดทางนั้นก็ได้ค่ะ พุ่น ยี่สิบมื้อสูบน้ำสองเทื่อแล้วเดะนี่พี่น้อง ซื้อน้ำมันพันกว่าบาทละพันสองพันสามละ พูนพุ่นน่ะอันเด้อค่ะพุ่นน่ะสุดนกพุ่นละ นาสะเสริมปักปากโยนสุดนก มันตาหนาบ่ทอกันมันก็เลยกดว่าไก่คือให้กว้างให้แคบจังซี่นะค่ะเนี่ย งามอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะเบิ่งพ่อปู่เราเอาอันนี้เราว่านมือนะค่ะทุกปีเราจะใส่หยังก็เขาเอิ้นน่ะ ทุกปีเราใส่อันเนี่ยเครื่องพ่นปุ๋ยน่ะพ่นปีนี้เราว่านมือเนี่ยพี่น้อง เราว่านมือ คอยว่านไปซั่นแล้วว่า โชคดีอยู่เนี่ยยังบ่เห็นต้นหญ้าคันน้ำเหยียบอยู่ตลอดแล้วเรากบ กบปุ๋ยไปจั่งซี้หญ้าก็บ่ค่อยขึ้น คันแท้นาเพิ่นก็บ่ค่อยมีหลายดอกคือเชิมว่าน่ะ แทบจะบ่มีคันนา ปูก็บ่มี ปูน้อยๆ พู้นน่ะ โอ้ อันนี้ห่างแน่ตัวนี้เนาะ มาห่างช่วงนี้สิบ่ได้มาสามบัดนี้พี่น้องดู สามกันนะ ลกหม้องที่ที่ไปสามกันนะ สามหนากันค่ะ เบิ่งลกย้อนเอายานนี้นั่นเนี่ย ไปสามตรงนั้น ลงไปสามเข่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ลกก้าสามเข่า นี่ห่างหลายอยู่โอ้ปะปูเราก็ไล่สามอยู่บัดนี้ ห่างเกิน อืม เนาะ สามตะน้อยจังสี่สิทันกันอยู่ หันสามใหญ่มาแล้วบ่ทันกัน อืม มันห่าง เดี๋ยวมันทันกันค่ะ แล้วหลกมาสามอยู่นี่ หลกมาโยนใส่ เฮ็ดแบบนาโยนพอดีหากฟูอยู่ถึงพี่ มันห่าง ผู้โลกก็บ่ได้ทอบเนาะนี่ลืม มาสามเข่าพี่น้อง ผู้บ้านปุ๋ยก็ให้เราบ้านปุ๋ยไป มาเสริมก็ย่างเบิ่ง มันห่างนี่เขาก็สามตัว ย่อเอา มองที่กับที่ที สามนะกับสีมวนอยู่ย้ำนี่ มันบ่ฮ้อนหลาย เลาะสามเขากันนะพี่น้อง เลาะสามเขากันนะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพาพี่น้องมาอัปเดตนะและเสริมกับสิทอบเขาสามเขาจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะค่ะสวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องนะคะ